<laughs> ไม่มี power นะ <laughs> หัวหัว <laughs> สองต้นติดเรียงกันนะคะ
何も入ってない。
อันเนี้ย อันนี้ไหนเนี่ย อันนี้ก็จะเปิดปากแล้วนะ แต่อันนี้ยังไม่เปิด โอ้ยสวยเนาะ เจอเกาลัดเต็มเลย จริงๆต้องใช้ไม้เขียว เจ็บ
虫がいっぱい入ってますね。
แน่ อันนี้ลูกใหญ่ ค่ะ โอ๊ย โอ๊ย เจ็บ ต้องใส่ถุงมือ
瓶の切ってやるから。
นี่ยังสวยอยู่เลย อืม
大きいのあるじゃない。
นี่
ほら。
はい。อันนารุ อันนารุ นี่กันนะ นี่นะคะ เปลือกมัน เหมือนลูกเงาะเลยนะ แต่ว่ามันเป็นหนามค่ะ หนามแข็งๆ เจ็บมากเลยนะ ข้างในเป็นแบบนี้ เออ เจ็บ มันลูกเล็ก ไว หล่นมาแล้วค่ะ หล่นมาแล้ว ระวังหัวนะ ต้องระวังหัว อู้นี่ลูกใหญ่ อู้ใหญ่มาก หล่นมาเรื่อยๆเลย อ่ะมีรู โอเค อ่ะ หล่นมา ชึบ อืม เป็นรู แมงเจาะ อันนี้ก็เป็นรู ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เกาลัดของเรา นี่นะคะต้นของมัน ใบของเขา ต้นแบบนี้ ระวังหัวนะจิโร่ เนี่ยค่ะ นี่ ข้างในมัน พอมัน พอมันแตก มันอ้าออกมาแบบนี้สักพักมันก็จะร่วงลงมาค่ะ นี่ค่ะ เหมือนเงาะเลย เหมือนลูกเงาะเลยนะ เต็มเลยค่ะ ต้นใหญ่มาก นู่นเลย อันนี้บางลูกก็จะแบบ หล่นมาแล้วนะคะ มันจะอ้าแบบนี้ก่อน ถ้ามันแก่เต็มที่มันก็จะอ้า แล้วมันก็จะร่วงลงมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ เจออีกต้นหนึ่งนะคะ ข้างทาง อุ้ยตรงนี้สวยอ่ะ โอ้สวยจัง เนี่ย นี่นะคะ เต็มเลย ข้างทาง สวยมาก นี่ โอ๊ย อีกแล้ว จิ้มมือ
誰か取ってったね、もう。
เนี่ย
綺麗だね。
มีคนเก็บไปก่อนหน้าเรานะคะ เต็มเลยอะเยอะมากทุกคน สวยเนาะ สวยอยู่ เว้ย ไว้เป็นรูเป็นแมง นี่ถ้าจะลูกใหญ่ อู้ระวังหัว มันหล่นนะ นี่ ได้ละ
ちょっと穴見てくださいね。
はい。อืมยังสวยอยู่เลย อืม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 อันนี้ลูกใหญ่จัง ว้าว ลูกใหญ่มาก อืม ว้าวว้าวว้าวลูกใหญ่จังเว้ยเม็ดใหญ่ โอ๊ย นี่ สวยงาม นี่ค่ะ ครึ่งถุงใหญ่เลยนะ ไม่สวย สวยอยู่ อืม อืมค่ะ โอเค เขาจอดเก็บกันนะคะ <laughs> เต็มเลยเนาะ เขาจอดรถเก็บกันข้างทางเมื่อกี้ เต็มเลยทุกคน นี่ค่ะมาเที่ยวนากาโน่ได้ของฝากกลับไปค่ะ <laughs> ระหว่างทางนะคะ เจอ เกาลักค่ะ เต็มเลย ขึ้นตามเขาค่ะ ริมทาง แล้วก็เดี๋ยวไป ไปนึ่ง ไปต้มหรือคั่วยังไงก็ได้ค่ะ นี่นะคะเรา มันลูกเล็กอะเนาะ มันทำสี่เหลี่ยม ยากมาก ก็เลยผ่าสี่เหลี่ยม ผ่าสี่ กากบาทแค่ลูกใหญ่ๆนะคะ ส่วนลูกปานกลางก็จะแบบผ่าแค่ตรง ขวางแค่นี้เส้นเดียวค่ะ แล้วก็ลูกเล็กๆแบบนี้ลองไม่ผ่าดูนะคะ เพิ่งเคยทำครั้งแรกเนาะ เราต้องทดลองไปก่อน เนี่ยลูกมันเล็กมาก มานั่งผ่าแล้วมันแบบ เสียเวลามากเลย เดี๋ยวลองมานึ่งกันดูค่ะ ใช้เวลา สิบห้า นาทีในการนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะใช้นึ่งแบบ ใช้ไหข้าวนี่แหละ <laughs> เขาเรียกอะไร หม้อไหหวดเหรอ แบบนี้นะคะ ใช้นึ่ง บานๆนะ จับเวลานะคะ สิบห้า นาที เดี๋ยวเราลองแกะดูนะคะ สุกหรือยังเอ่ย ร้อนร้อนร้อน อ๋อ อันนี้แบบกากบาทนะ ผ่ากากบาท ร้อน ชิมดูสิ อืม อร่อย มันมัน ต้องรอให้มันเย็นก่อนหรือเปล่า ถึงจะแกะง่าย อืม อร่อยค่ะ อืม อร่อยเลยแหละ หวาน <laughs> อืม เอาไปหุงกับข้าวน่าอร่อย มันมาก หวานหวานค่ะ นี่ขนาดลูกเล็กนะเนี่ย แต่ที่ซุปเปอร์ซุปเปอร์อ่ะ เขาขายลูกใหญ่กว่านี้ค่ะ อืม อร่อย หวานหวานมันมัน ว้าว พักให้เขาเย็นแป๊บนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาแกะ เย็นแล้วไง เม็ดมันเล็ก อู้ คิเด สามีแกะ ให้โดโซ โด
อร่อย
อุโซกันนะ <laughs> มันเป็นรสชาติแบบว่า อะไรนะ มันเป็น เราไม่ได้ใส่อะไรอะเนาะ มันคือรสชาติของ มันมีความมันๆ แล้วก็ออกหวานนิดๆ อย่างเงี้ยค่ะ อืม สามีแกะเก่งอะ แกะไงอะ ลูกมันเล็กเนาะ นี่แหละเก็บเอง กินเอง ทำเองกินเอง แบบเนี้ยค่ะ อร่อย รู้สึกดี กินแล้วนะ อืม อร่อย มันมัน มันมัน แบบไหน แบบไหนแกะง่ายเหรอ แกะยากเหมือนกัน <laughs> ไม่มีไหนแกะยาก แกะง่ายเลย กินกับน้ำชาร้อนๆตอนเช้าค่ะ นี่มันเย็นนะนะ มัน แต่มันก็แกะยาก เอา แตกแล้ว อืม